รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ และสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันอังคารที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันที่สาม วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ อาคารใหม่สวนอัมพรเป็นวันที่สาม ซึ่งในวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวนหนึ่งคน มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาและมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีทั้งในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยามุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาในระดับสากลเน้นการผลิตครูสู่ความเป็นเลิศในด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและการดนตรีส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมกับประเทศเพื่อนบ้านสนับสนุนการวิจัยเพื่อการพัฒนาและสร้างองค์ความรู้จากท้องถิ่นสู่สากลและนำความรู้จากสากลมาพัฒนาท้องถิ่น ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นดำเนินการวิจัยสกัดสารหอมจากดอกโมกราชินีได้รับพระราชทานชื่อผลิตภัณฑ์นี้ว่าสิลินธารา
วงสุวรรณ นางสาวฉัตรธริกาสังขาวนางสาวนันทิยานิเพยูน
ได้พัฒนามาตรฐานคุณภาพผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร
นายชวลิตจำปาทอง
บริการวิชาการด้วยการจัดการอบรมความรู้วิชาการวิชาชีพและภาษาต่างประเทศ
นายสุภฤกษ์ผาสุกกิจนางสาวอารีวรรณหนูทอง นางสาวถินแก้วเทียมเพ
ให้แก่ผู้ประกอบการและประชาชนสืบสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน
แก้ว มณีโชติ นายสมพล รักราช นางสาวสรานุช ณ ตะกั่วทุ่ง ไพเราะ ว่าที่ร้อยตรีหญิงวิสถี ดวงปั้น นาย
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบหกนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานฉลองครบร้อยปีงานวิจัยข้าวไทยณศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ซึ่งกรมการข้าวจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระผู้ทรงก่อตั้งศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ทรงมีต่องานด้านข้าวรวมทั้งเพื่อเฉลิมฉลองการดำเนินงานทดลองค้นคว้าวิจัยด้านข้าวครบร้อยปี ในการนี้ทรงเปิดหอเกียรติภูมิร้อยปีศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีจัดสร้างขึ้นเพื่อนำเสนอนิทรรศการต่างๆเกี่ยวกับข้าวภายในแบ่งเป็นสามส่วนได้แก่นิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับการปฏิรูปข้าวไทยและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชกับการวิจัยและพัฒนาข้าวไทย ส่วนที่สองนำเสนอประวัติศาสตร์ร้อยปีงานวิจัยข้าวไทย และส่วนที่สามนำเสนอปูชนียบุคคลด้านข้าวไทยเพื่อสร้างจิตสำนึกและความภาคภูมิใจแก่นักวิจัยข้าวและประชาชนอันจะนำไปสู่ความมุ่งมั่นพัฒนาข้าวไทยให้ก้าวหน้าเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมและการดำเนินงานภายในอาคารแปรรูปผลิตภัณฑ์ข้าวอาทิการตรวจสอบคุณภาพข้าวหอมมะลิเพื่อป้องกันการปลอมปนเนื่องจากข้าวหอมมะลิเป็นที่ต้องการและนิยมของท้องตลาด การสาธิตการทำข้าวพองอัดแท่งและผลิตภัณฑ์การแปรรูปข้าว จากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรแปลงนาแสดงพันธุ์ข้าวที่ปรับปรุงพันธุ์โดยศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีได้แก่พันธุ์ปทุมธานีหนึ่งกขสามสิบเอ็ดและกขหกสิบสาม ต่อจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีคุณูปการต่องานด้านข้าว ทั้งยังได้ทอดพระเนตรเส้นทางประวัติศาสตร์งานวิจัยข้าวไทยนำเสนอนิทรรศการของศูนย์วิจัยข้าวทั้ง ยี่สิบแปด แห่งและหน่วยงานพันธมิตร โอกาสนี้ทรงผสมพันธุ์ข้าวลูกผสมในแปลงสาธิตด้วยการใช้ไม้ไผ่ลูบรวงข้าวจากพ่อพันธุ์ให้เกสรฟุ้งกระจายสู่แม่พันธุ์เพื่อให้ได้พันธุ์ข้าวลูกผสมกขผหนึ่งซึ่งได้รับการรับรองพันธุ์และเกษตรกรเริ่มปลูกบ้างแล้ว โดยให้ผลผลิตต่อไร่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม มากกว่าการปลูกข้าวพันธุ์ปกติทั่วไปที่ให้ผลผลิตต่อไร่ประมาณ แปดร้อย กิโลกรัม สำหรับศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีเป็นศูนย์วิจัยข้าวแห่งแรกของประเทศไทยก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่มีพระราชปณิธานทำนุบำรุงการเพาะปลูกข้าวและพัฒนาข้าวของประเทศไทยให้มีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาดโลก เวลา สิบสามนาฬิกาสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ทรงเปิดอาคารศูนย์แพทย์ปฐมภูมิและแพทย์แผนไทยประยุกต์ ซึ่งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดสร้างขึ้น โดยได้รับบริจาคที่ดินจำนวนประมาณ สิบ ไร่ จากศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์เฉก คุณหญิงวิลิตธนสิริ และท่านผู้หญิงวิลาวัณย์วีรานุวัฒน์เพื่อเป็นศูนย์ฝึกปฏิบัติเชิงบูรณาการระหว่างแพทย์แผนไทยประยุกต์และแพทย์แผนปัจจุบันของนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตลอดจนให้บริการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมแก่ประชาชน ประกอบด้วยอาคารหลักสองหลัง คืออาคารบริการการแพทย์แผนปัจจุบัน เป็นอาคารสองชั้น ประกอบด้วยห้องต่างๆ เช่นห้องฉุกเฉิน ห้องตรวจทางปฏิบัติการ ห้องเรียน และห้องกิจกรรม และอาคารแพทย์แผนไทยประยุกต์ เป็นอาคารชั้นเดียว ให้บริการทางการแพทย์แผนไทยประยุกต์ อาทิเวชกรรมแผนไทย หัตถบำบัดหม้อเกลือ ประคบสมุนไพร และดูแลมารดาหลังคลอด เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รับผิดชอบดูแลประชาชนในเขตพื้นที่หมู่ที่ หนึ่งถึงสิบสอง และหมู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตำบลคูคต ซึ่งมีประชากรทะเบียนราษฎร์ประมาณ แปดหมื่น คน โดยในการดูแลสุขภาพประชาชนนั้น ศูนย์แพทย์ปฐมภูมิ ร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุขในท้องถิ่นอีก สาม แห่ง ในรูปแบบเครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิ และมีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เป็นหน่วยบริการรับส่งต่อ โดยแนวทางในการดูแลผู้ป่วย ยึดแนวทางเวชศาสตร์ครอบครัว คือครอบคลุมการรักษาโรค การส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค และการฟื้นฟูสภาพ ให้แก่ผู้รับบริการทุกเพศทุกวัย ผู้ป่วยที่ไปรับบริการประมาณร้อยละเก้าสิบหก ใช้สิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้า โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้ป่วยไปใช้บริการกว่า สามหมื่นหกพัน คน โรคที่พบบ่อย สาม อันดับแรก คือความดันโลหิตสูง เบาหวาน และไขมันในเลือดสูง เวลา สิบห้านาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ ณ อาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายจิรายุอิสรางกูล ณ อยุธยา รองเลขาธิการพระราชวัง กรรมการและเลขานุการทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถ นำนายธีรพัฒน์ ตันสุวรรณนนท์ ผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลา ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอก สาขา Master of Science in Physics Quantum Information ที่มหาวิทยาลัยวอเตอร์ลู ประเทศแคนาดา ในโอกาสนี้นายวิชาญและนางปิยวดี ตันสุวรรณนนท์ ผู้เป็นบิดาและมารดา ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณพุ่มเจนเซ่น วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรส ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรส ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด ทรงศีลทรงกล่าวคำถวายสังฆทานทรงประเคนสำรับภัตตาหารถวายพระสงฆ์และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าอัฐิคุณพุ่ม คุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเกิดวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ณ สหรัฐอเมริกา จบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมทอรีพาย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คุณพุ่มได้ตามเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีกลับมายังประเทศไทย และได้ศึกษาต่อในโปรแกรมพิเศษออทิสติกโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ International Program และโปรแกรมวิทยาศาสตร์ กีฬา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คุณพุ่มมีความสามารถพิเศษในการคำนวณตัวเลขปฏิทินจนได้รับประกาศนียบัตรทองคำจากพิพิธภัณฑ์ริปลีย์ในฐานะคนไทยคนแรกที่มีความสามารถดังกล่าวและมีความสนใจด้านกีฬาหลายประเภทอาทิว่ายน้ำขี่ม้าโดดร่มและยิงปืน อีกทั้งได้ร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยเป็นอาสาสมัครกองรักษาดินแดนและประเทศชาติ คุณพุ่มถึงแก่อนิจกรรมจากเหตุการณ์คลื่นสึนามิเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สิริอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี มูลนิธิพระดาบสร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจัดการศึกษาทวิภาคีเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพที่มั่นคง วันนี้ที่มูลนิธิพระดาบสเขตดุสิตกรุงเทพมหานครพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างมูลนิธิพระดาบสกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในการจัดการอาชีวศึกษาแบบทวิภาคีระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส เพื่อจัดการศึกษาด้านวิชาชีพให้สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการอันเป็นการสร้างคนคุณภาพเพื่อก้าวออกไปสู่โลกแห่งการทำงานโลกแห่งอาชีพที่เป็นความยั่งยืนของประเทศต่อไป โรงเรียนพระดาบสในความดูแลของมูลนิธิพระดาบสกำเนิดขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสที่ตั้งใจขวนขวายหาความรู้แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์หรือพื้นฐานความรู้ไม่เพียงพอที่จะเข้าเรียนวิชาชีพได้เพื่อให้ได้มีวิชาชีพติดตัวไปประกอบสัมมาอาชีพได้ เปิดรับผู้ที่ยากจนทั้งชายและหญิงไม่จำกัดพื้นความรู้เข้าไปเรียนแบบอยู่ประจำเป็นเวลาหนึ่งปีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ โดยทำการสอนในแปดหลักสูตรคือช่างยนต์ช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างซ่อมบำรุงการเกษตรพอเพียงช่างไม้เครื่องเรือนช่างเชื่อมและเคหบริบาล นอกจากความรู้ในวิชาชีพแล้ว โรงเรียนพระดาบสยังเอาใจใส่อย่างจริงจังในการฝึกวินัย ศีลธรรม จริยธรรม และการทำตัวให้เป็นประโยชน์ นักเรียนรุ่นแรกเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนมีเพียง เก้า คน ปัจจุบันรุ่นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน มีนักเรียนจบไปแล้วกว่า สองพัน คน ส่วนใหญ่สามารถไปประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ และมีชีวิตที่ดี คณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังวันนี้ตลอดทั้งวัน มีคณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ว อาทิกศน.อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอสาวให้จังหวัดสระบุรี กศน.อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ พลตรีชวลิต พงษ์พิทักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบหก พร้อมด้วยประธานชมรมแม่บ้านและข้าราชการ พันเอกกฤษ เนื่องจำนง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุรศรีหนาถ มณฑลทหารบกที่ สิบเก้า จังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยคณะแม่บ้านและข้าราชการ นักศึกษาโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายพลอากาศเอกยันยง คันธสร นายกสมาคมชาวพิษณุโลกและคณะ ชมรมคนรักในหลวงจังหวัดพังงา คณะครูและนักเรียน โรงเรียนพิมานพิทยาสอนจังหวัดสตูล กศน.อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา พลโทธารี วุฒิพานิช เจ้ากรมสัมภาวุธทหารบก พร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้าน กรมสัมภาวุธ และข้าราชการ ผู้ได้รับพระราชทานทุนอนันทมหิดลคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ครอบครัวการเงินจากจังหวัดเชียงใหม่ นายนพพรเทพสิทธา ประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยและคณะ ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดมหาสารคาม คณะนักศึกษาวิชาทหาร ครูและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลพไทยวิทยาจังหวัดนครปฐม และชมรมนักเรียนเก่าปีนัง สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดต่างๆจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดและหน่วยงานต่างๆจัดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเก้า พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเมื่อวานนี้ที่เรือนจำจังหวัดอ่างทอง นายวีรวุฒิ ปุตระเสรณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานเปิดโครงการ โดยมีการจัดเลี้ยงอาหารมื้อกลางวัน แก่ผู้ต้องขังจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คน เป็นผู้ต้องขังหญิงจำนวน สองร้อยสามสิบห้า คน และผู้ต้องขังชาย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า คน วันนี้ที่แดนผู้ต้องขังหญิงเรือนจำกลางอุดรธานี นายสุชัย บุตรสาระ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในพิธี เปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยมีการเลี้ยงอาหารกลางวัน มอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ต้องขังหญิง ห้าร้อยแปดสิบ คน วันนี้ที่โรงเรียนผาแดงวิทยาคม ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ นายบัณฑิต เทวีทิวารักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ จัดเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ตกงาน ผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้ประสบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อน นอกจากนี้มีการฝึกอาชีพและบริการตัดผมด้วย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนยากจน และมีผลการเรียนดีจำนวน ยี่สิบ ทุน และได้มอบรางวัลแม่ดีเด่น ที่ได้รับการคัดเลือก ห้า คนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ วันนี้ที่เรือนจำจังหวัดศรีสะเกษ นายธวัชสุรบาล ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค ซึ่งมีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวัน พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค และให้คำปรึกษาปัญหาต่างๆ แก่ผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่เรือนจำจังหวัดลำพูน นายณรงค์อ่อนสะอาด ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานเปิดโครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค โดยจัดเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ต้องขังหญิงจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า คน พร้อมมอบสิ่งของและเครื่องใช้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้กล่าวให้กำลังใจแก่ผู้ต้องขังหญิง ให้ประพฤติปฏิบัติตนกลับตัวเป็นคนดี เพื่อออกสู่สังคมเมื่อพ้นโทษ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระสกนิกรทุกหมู่เหล่าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ คู่พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเป็นประโยชน์ต่ออาณาประชาราษฎร์อย่างอเนกอนันต์
พระองค์ท่านได้ทรง ทรงงานมากับในหลวงของเราโดยเฉพาะในเรื่องของของของป่ารักน้ำที่พระองค์ท่าน ได้ได้ทรงร่วมกับ ในหลวงนะครับเพราะท่านบอกว่าที่ไหนมีป่าต้องมีน้ำเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พระองค์ท่านได้จะดูแลทุกสุขของประชาชนมาตลอดเคียงคู่กับในหลวงนะครับก็ในโอกาสที่ครบรอบ แปดสิบสี่ พรรษานะครับ ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับอยู่เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปครับ
ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
การทำงานสร้างเกียรติยศชื่อเสียงและความเจริญก้าวหน้า นอกจากจะต้องใช้วิชาความรู้ที่ดีแล้ว แต่ละคน ยังต้องมีจิตใจที่มั่นคงในความสุจริต และมุ่งมั่นต่อความสำเร็จเป็นรากฐานรองรับ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ
ส่ง